สำหรับการผ่าตัดด้วยวิธีส่องกล้องแบบนี้นะครับ ก็มันก็จะช่วยให้คือแผลมันก็เล็กอยู่แล้ว ก็ทำให้โดยเฉลี่ยความเจ็บปวดเนี่ยมันก็จะน้อยกว่าปกติ แล้วก็มันก็จะช่วยให้คนไข้เนี่ยฟื้นตัวไวขึ้นนะครับ ก็จะสามารถกลับไปใช้ชีวิตปกติได้เร็วขึ้นครับผม เคสคนไข้นะครับเป็นผู้ชายอายุประมาณหกสิบเจ็ดนะครับ แล้วก็มาด้วยอาการที่ว่าเวลาเดินหรือว่ายืนนานๆเนี่ยมันจะมีลักษณะของอาการปวดแล้วก็ร้าวลงไปที่ขา การตรวจอย่างละเอียดมันมีลักษณะของหมอนรองกระดูกที่เคลื่อนออกมาเนี่ยนะครับ แล้วก็มากดเบียดเส้นประสาททำให้คนไข้เนี่ยมีอาการปวดร้าวลงมาที่ขาค่อนข้างเยอะ
พอผ่าตัดออกมานี่ชาปวดนี่หายเป็นปลิดทิ้งเลยครับ รู้สึกว่าดีครับเนี่ยหมอเก่งครับหมอทีมงานที่นี่เก่งมากหมอบอกว่าเขาไม่ใช่เขาผ่าคนเดียวนะเขาเป็นทีมทีมผ่าผมก็เลยเออโอเคครับ
สองวันกลับบ้านได้เลย
สองวันแล้วก็แผลนิดเดียว